huawei โชว์เทคโนโลยี Super Fast Charger ตู้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถชาร์จได้เร็วที่สุดในโลก ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND จะมาอัปเดตข่าวการเปิดตัวสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าความเร็วสูง จากค่าย huawei กันนะครับ ซึ่งตู้ชาร์จความเร็วนี้นะครับ เปรียบเสมือน Super Fast Charger โดยมีกำลังไฟฟ้าสูงถึง หกร้อย กิโลวัตต์ ซึ่งทาง huawei นะครับมีแผนที่จะขยายสถานีชาร์จไฟรถยนต์ไฟฟ้า รูปแบบนี้นะครับ ไปถึง หนึ่งแสน แห่งทั่วประเทศจีน สำหรับกำลังไฟ หกร้อย กิโลวัตต์ของ huawei นะครับ ทาง huawei ได้เคลมไว้ว่าการชาร์จ หนึ่ง วินาทีทำให้รถยนต์ไฟฟ้าที่ชาร์จนะครับ สามารถเดินทางได้ในระยะทางถึง หนึ่ง กิโลเมตรเลยนะครับ อีกทั้งยังเคลมว่าเร็วกว่าสถานีชาร์จของคู่แข่งอย่าง Tesla Supercharger ถึง สอง เท่า สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่มีแบตเตอรี่ความจุ แปดสิบ กิโลวัตต์นะครับ การชาร์จเต็มให้วิ่งได้ หกร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จนะครับ หากใช้ตู้ชาร์จของ Huawei Super Fast Charger จะสามารถชาร์จเต็มใน แปด นาทีเท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ หากทำได้จริงๆ แต่ว่ารถยนต์ไฟฟ้าหลายๆค่ายนะครับ หลายๆรุ่น ตอนนี้เนี่ยรองรับการชาร์จ ดี ซี Fast Charge นะครับ เท่าที่ทราบสูงสุดเพียงแค่ห้าร้อย กิโลวัตต์เท่านั้นเอง โดยเท่าที่เราทราบมานะครับ ก็จะเป็นของทางหลีออโต้นะครับ โดยเป็นรุ่นหลีเมกานะครับ ที่รองรับการชาร์จอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ สำหรับการชาร์จแบบ ดี ซี Fast Charge ผู้พัฒนาสถานีชาร์จของ huawei นะครับ นั่นก็คือ Huawei Digital Power หนึ่งในบริษัทย่อยของ huawei ซึ่งจะเดินหน้าธุรกิจผ่านการร่วมมือกับเจ้าของพื้นที่ในส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้ารวมถึงบริเวณใกล้เคียงมอเตอร์เวย์สำหรับการติดตั้งสถานีชาร์จความเร็วสูง อีกทั้งตู้ชาร์จของ huawei นะครับ ยังสามารถใช้ร่วมกันได้กับรถยนต์ไฟฟ้าทุกแบรนด์ และยังมีจุดเด่นในด้านการระบายความร้อนด้วยของเหลว ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบกับทาง Tesla Supercharger นะครับ จะใช้การระบายความร้อนด้วยพัดลม และนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนนะครับสำหรับการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเรื่องของระยะเวลาในการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละครั้งนะครับ ต่อให้เป็นการชาร์จความเร็วสูงนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังใช้เวลานานอยู่ดีนะครับ ส่วนใหญ่เฉลี่ยก็จะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ โดยเป็นการชาร์จจาก สามสิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มารอบนี้นะครับจัดไปแบบวินาทีละ หนึ่ง กิโลเมตรเลยทีเดียว ก็อาจจะเปรียบได้กับความเร็วของการชาร์จไฟฟ้านะครับ เทียบเท่ากับการเติมน้ำมันก็เป็นได้ และนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่บ้านเรานะครับหรือว่าในประเทศไทยเราเนี่ยยังมีการขยายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าไม่มากนักนะครับ เนื่องจากประเด็นแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องของราคานะครับของสถานีชาร์จหรือว่าตู้ชาร์จนะครับมีราคาค่อนข้างสูงต่อหนึ่งตู้ และเทคโนโลยีหรือว่าการพัฒนาสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็ยังเป็นไปอย่างก้าวกระโดดนะครับซึ่งหากเราลงทุนซื้อสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ามาแล้วนะครับพอเวลาผ่านไปไม่นานนะครับก็อาจจะมีสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่ได้รับการพัฒนามีกำลังไฟมากขึ้น แบบของ huawei นี้ก็เป็นได้นะครับก็อย่างเช่นสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของ พี ที ที นะครับที่ให้กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ หรือของการไฟฟ้านะครับอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ Alex by EGAT นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์นะครับ อี เอ Anywhere นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือแม้กระทั่ง Evo นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ และที่แรงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับก็คงไม่พ้นของ Tesla Supercharger นะครับซึ่งให้กำลังไฟอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ส่วนรถที่รองรับระบบชาร์จไวนะครับนอกจากทางหลีเมกาแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า flagship ที่รองรับการชาร์จแบบ Ultra Fast Charge นะครับอาทิตัว Hyundai Ioniq หก นะครับที่กำลังจะเข้ามาเปิดตัวในประเทศไทย หรือ Tesla นะครับที่รองรับการชาร์จไฟ ดี ซี นะครับสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือแม้กระทั่งตัว Kia อี วี ไนน์ นะครับที่กำลังจะเปิดตัวในบ้านเราเช่นกันนะครับก็รองรับการชาร์จ ดี ซี สูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ส่วนรถยนต์แบรนด์จีนนะครับหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์นะครับก็เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างมานะครับอย่างตัวฉางอาน Deepal นะครับ รองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ทั้ง Deepal แอล โอ เซเว่น แล้วก็ เอส โอ เซเว่น บี วาย ดี นะครับตัว บี วาย ดี Seal รองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ บี วาย ดี Atto สาม นะครับรองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์ บี วาย ดี Dolphin ก็รองรับการชาร์จแบบ ดี ซี นะครับที่ แปดสิบ กิโลวัตต์ จี เอ ซี Aion Y Plus นะครับก็รองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์ จี เอ ซี Aion อี เอส นะครับรองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ Ora โอ เซเว่น Performance นะครับรองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ แปดสิบแปด กิโลวัตต์ Ora Good Cat นะครับ รองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ หกสิบ กิโลวัตต์ เอ็ม จี Maxus ไนน์ นะครับ รองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ เอ็ม จี โฟร์ Electric นะครับ รองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์ เอ็ม จี แซด เอส EV นะครับ รองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ เจ็ดสิบหก กิโลวัตต์ เอ็ม จี อี เอส รองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ เอ็ม จี อี พี รองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ เจ็ดสิบหก กิโลวัตต์ Neta V นะครับ รองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ และ ซี สี่สิบ นะครับ รองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ รองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลวัตต์ Toyota บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ รองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ และสุดท้ายนะครับกับแบรนด์ Mercedes-Benz อี คิว อี สามห้าศูนย์ โฟร์ เมติก เอส ยู วี เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ จะรองรับการชาร์จ ดี ซี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ครับ จะเห็นได้ว่านะครับในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมานี้นะครับสำหรับเทคโนโลยีของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ นอกจากเรื่องของพละกำลังและสมรรถนะนะครับ ยังมีเรื่องของแบตเตอรี่ระยะทางการวิ่งรวมถึงการชาร์จไฟนะครับ ก็มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดขึ้นมากๆ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้